อย่าคิดนะว่าจะทำอะไรพวกเราได้นะพวกเราจะสู้พวกเราจะไม่ยอมเป็นเครื่องมือทางการค้าของพวกแกหรอก <laughs> เจอแล้วคนนี้ไง ปากดีใช้ได้เลยนะจ๊ะ ดูหน้าของแกสิเหี่ยวขนาดนี้คิดเหรอว่าเครื่องสำอางจะปกปิดรอยเหี่ยวย่นพวกนั้นได้นะแหมปากดีจริงๆเลยนะจ๊ะฉันรู้แล้วว่าจะเอาใครไป จับตัวมันซะ นำไปที่ห้องพิเศษ อะไรห้องพิเศษอะไร เดี๋ยวแกก็จะได้รู้เองแหละว่าห้องพิเศษมันเป็นยังไงจับมันไป ได้เลยครับ <laughs> ปล่อยปล่อยนะ ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะและเมื่อน้องๆกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งตรงนี้นะจะได้ดูคลิปเป็นคนแรกๆเลยกดเลยกดเลยกดเลยขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะใครอยากส่ง fan art สามารถส่งมาได้ในลิงก์แฟนเพจ Facebook ด้านล่างใต้คลิปเลยขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลย <laughs> ปล่อยพวกเราไปกันนะ <laughs> พวกเรากลัวแล้วค่ะพวกเรายอมทำตามคุณทุกอย่าง อย่าทำอะไรพวกเราเลย <laughs> ฉันอยากจะกลับบ้านไปหาคุณแม่จัง โถเด็กน้อยไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะสมชายมานี่สิ จับเด็กพวกนี้ไปขังไว้ที
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดการนำเด็กทุกคน ไปขังไว้อย่างดีเลยครับผม เอาล่ะน้องๆทุกคน
อย่านะอย่าเข้ามา
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ พี่ไม่รังแกเด็กๆหรอก
ไหนคุณบอกว่าจะลดโทษให้พวกเรากึ่งหนึ่งยังไงล่ะแล้วส่งพี่คนนี้มาหาเราทำไม เราไม่ยอม
ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะพี่ไม่ทำอะไรพวกหนูหรอกเพราะว่าพวกหนูเป็นเด็กดีใช่ไหมจ๊ะ
ช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ที ช่วยฉันด้วย ฉันอยากจะกลับบ้านใครก็ได้ช่วยฉันด้วย พวกเธอเป็นอะไรกันนะ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ ช่วยฉันด้วย นี่ เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะปล่อยฉันออกไป ฉันไม่อยากอยู่ห้องพิเศษนี้ นี่ แล้วลูกพี่ เอายีดีดีไปไว้ที่ไหนนะ นี่อย่าเดินหนีฉันแบบนี้นะแล้วเมื่อไหร่ลูกพี่จะกลับมา
คนหนูเงียบๆหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ แค่นี้ก็เครียดพออยู่แล้วนะ โทรศัพท์ที่ดังอ่ะใครก็ไม่รู้ และอีกอย่างตอนนี้เรายังหาคนที่รับสายไม่ได้เลยด้วย
นี่จะมาโวยวายใส่ฉันทำไมเนี่ย ก็นายนั่นแหละอยากไม่ตรวจสอบให้มันแน่ชัดเองนี่นา
คุณหนูจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะ ในเมื่อคุณหนูมีนา จ้างให้พวกเรามาทำเรื่องชั่วแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ พูดกับฉันให้ดีๆนะ
เฮ้ยเข้ามาในบ้านก่อนดีกว่านะคุณหนูยืนตรงนั้นนานๆเดี๋ยวตำรวจก็มาจับเข้าคุกหรอก
นี่ แล้วเรื่องโทรศัพท์ล่ะ ฉันว่าฉันน่าจะรู้จักคนปลายสายนั่นนะนี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เข้ามาคุยข้างในเถอะครับคุณหนู
อะไรกันเนี่ยรอฉันก่อนสิ นี่ นี่นายได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่านะ
คุณหนูครับ เรื่องนี้น่ะ ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำยังไง
ทำยังไงล่ะนายรู้หรือเปล่า ว่าระบบโทรศัพท์เครื่องนี้ มันมีเครื่องติดตามอยู่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าเกิดว่า คนที่รู้เรื่องของเรา เอาโทรศัพท์ไปให้ตำรวจล่ะ
เราก็แค่ทำลายโทรศัพท์เครื่องนี้ทิ้งก็จบใช่ไหมครับ
ฉันว่าเราควรจะบอกลูกพี่นะ
คุณหนูอย่ากังวลใจไปเลยแบตโทรศัพท์ก็ใกล้หมดแล้วด้วย เดี๋ยวผม จะเอาไปขายต่อให้กับร้านขายโทรศัพท์ จากนั้นเราก็รอดแล้วล่ะครับ
เอ๊ะ มีใครอยู่ข้างนอกน่ะ
เปิดเดี๋ยวนี้นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตายละ ไหนนายบอกว่าที่นี่ไม่มีตำรวจไง นี่นายหักหลังฉันอย่างนั้นเหรอ
คุณหนูก็พูดไปเรื่อยผมก็อยู่กับคุณหนูเนี่ยถ้าโดนจับก็โดนจับด้วยกันทั้งคู่เนี่ยแหละ เฮ้ยทำไงดีทำไงดี
โทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะเอาไปซ่อนก่อนสิ
เออเอองั้นคุณหนูออกไปออกไปเจรจาต่อรองก่อนนะครับ เปิดเดี๋ยวนี้ ทำไมเปิดจะพังเข้าไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
รีบเอาไปซ่อนซะสิจะมายืนแข็งทื่อทำไมล่ะรีบไปเร็วเข้า
ได้เลยครับได้เลยครับเฮ้ยบ้าที่สุดเลยอะไรเนี่ยลูกพี่ทำไมป่านนี้ยังไม่มา ตำรวจโผล่มาได้ยังไงเนี่ยเอ้ย
เงียบๆเดี๋ยวนี้เลยนะ โอเค ฉันจะ ค่อยๆพูดกับคุณตำรวจว่าฉันเอ่อเอ่อ นายเป็นน้องชายฉันแล้วกันนะแล้วฉันก็เออมาเยี่ยมนายที่บ้านหลังนี้
ได้เลยครับคุณหนูได้เลย ตามที่คุณหนู ต้องการเลยครับ
เอาล่ะ โอเคฉันทำได้ฉันทำได้ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เอ่อ ขอโทษนะคะ พอดีหนูไปชิงช่องมานะคะ
เซอร์ไพรส์ ตกใจใช่ไหมจ๊ะ ขอโทษทีนะที่พี่มาสายไปหน่อยนะ
แล้ว ดีดีดีล่ะคะ
ดีดีนะเขาไปสบายแล้วล่ะ มาว่าเรื่องของเราดีกว่านะจ๊ะน้องมีนาเป็นไงบ้าง เฮ้ นายน่ะ ดูแลแฟนของฉันดีไหม
คือเกิดเรื่องนิดหน่อยนะคะ
เรื่องอย่างนั้นเหรอเรื่องอะไร
เออเออคือคือ คือคือคือว่า
พูดมาเดี๋ยวนี้เรื่องอะไรฮะ
ก็คือ โทรศัพท์ของยายดีดีมันตกนะคะ
แล้วยังไง
เออคือ มีคนได้ยินเรื่องของเราครับลูกพี่
นายว่ายังไงนะ ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
เออแบตมันใกล้จะหมดแล้วนะครับลูกพี่ผมเลยปิดเครื่อง
เงียบไปเลย เรื่องแค่นี้ นายทำให้มันเกิดข้อผิดพลาดได้ยังไงฮะ ไอ้บ้านี่มันคือใครนะ
ไม่รู้สิคะ แต่ว่ามันได้ยินเรื่องของพวกเราทั้งหมดเลยนะ
ชื่อว่าหยอย
ตายแล้วฉันรู้จักค่ะ หยอย หยอยมันเป็นแฟนเก่าของยายดีดีค่ะ
ดีถ้าอย่างนั้น เราก็ไปกำจัดหยอย เท่านี้ก็สิ้นเรื่องแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้โหลูกพี่ฉลาดมากๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิงรับขนมจีบซาลาเปาหรือว่าชีสไปกินสักก่อนไหมครับแม่คุณผู้หญิงนี่สวยจริงๆเลยนะครับ
เอ๊ะ หมายถึงฉันน่ะเหรอจ๊ะ อืม น่าสนใจฮะ งั้นขอขนมจีบซาลาเปา สักสองลูกแล้วกันนะจ๊ะ
ได้แล้วครับคุณผู้หญิง ในฐานะที่คุณผู้หญิงสวยมากๆผมให้ฟรีเลยครับ
เอ๊ะ มีนาจะไปยืนทำอะไรตรงนั้นเธอลืมแล้วเหรอว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะฮะ
เอ่อ ไม่ลืมค่ะไม่ลืม ขอโทษนะคะเท่าแก่ แต่ฉันคงรับขนมจีบซาลาเปาไว้ไม่ได้แล้วค่ะ
ลูกพี่ครับผมเจอแล้ว น่าจะใช่ รูปภาพตรงกับในเฟซบุ๊กเลยครับลูกพี่
ไหน ตรงไหนเหรอ เฮ้ย ฉันเจอแล้วนั่นไงในหยอย
เออคุณลูกค้าครับขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าฮอทดอกของทางร้านเราหมดแล้วครับ ลูกพี่ครับคนนี้แหละครับไม่ผิดแน่
เน่ ฉันขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ นายชื่อหยอย และเป็นเพื่อนกับดีดี้ใช่ไหม
เออใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้น
คุณจะทำอะไรนะ